คือวิมานนะคะ วิมานมีวัวมีควายมีทุกอย่างนะคะ นี่คือวิมาน เขาเรียกว่าสวรรค์บนดินนะจ๊ะ สวรรค์บนดิน บ้านคือวิมาน นี่คือสวรรค์บนดินนะคะ เป็นที่ของบรรพบุรุษนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะทุกอย่าง ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา ขอให้มีแต่พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอคนเรานะคะเนาะ แอดย่าจำคำนี้มาตลอดทั้งชีวิต ไม่เคยดูถูกใคร ไม่เคยด้อยค่าใคร มีแต่ช่วยเหลือ แต่เราทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ มันเป็น แต่เราก็ ย่าก็มีความสุขที่จะทำนะ เก็บผักแว่น เก็บผักแว่น บุญกุศลนะคะ คนเราถ้าทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา แล้วก็ติดตาม ทำดีก็ถึงลูกถึงหลานนะคะ เขาบอกว่าคนเราถ้าทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะคะ แอดย่าถึงแบบเวลาเห็นพ่อแม่เขาไม่โอเค หรือว่าไปทำบาปกับใครนะคะ เราจะคิดสงสารลูกเขาเลยนะคะ ว่ามันจะต้องตกไปถึงลูกถึงหลาน แอดย่าไม่รู้นะ เราเป็นคนที่คิดแบบนี้มาแต่เด็ก เหมือนวันนี้นะคะ คุณป้าสวนผักนะคะ กับนายช่าง เขาทำแต่ความดี แต่มีคนคนหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าก็เห็นมันเด้งมาก็ไปดูมันหน่อย เพราะว่าก็ว่าให้ลุงให้ป้านะคะ โถ เขาทำดีขนาดนั้น ยังว่าให้เขา คนเรานะ ไม่คิดถึงตัวเองเนาะ ชีวิตตัวเองป่านนี้มีความสุขมีอะไรมั่งอย่างเงี้ย บอกว่าไม่อิจฉาลุงป้า ไม่อิจฉา มึงจะคอยจองล้างจองผลาญเขาเหรอนะคะ ถ้าไม่อิจฉาแล้วคอยจองล้างจองผลาญลุงป้าทำไมนะคะ เลิกพูดเรื่องอื่นสิ เทวดาเขาเห็นคนแบบเดียวกันที่ไปเห็นแล้วไปดูมันนะ เขาเรียกว่าคนแบบเดียวกัน ศีลมันเสมอกัน ที่อยู่ในช่องนั้นนะ ศีลเสมอกัน ว่าให้ลุงให้ป้า เมื่อวานแอดย่าถ่ายที่ตอนนั้นคุณป้า อันนี้ยังไม่ลงไม่หมดนะ สะใจมากเลย เจอหญิงแกร่งหินภูเหล็กไฟ เข้าไป ว่าไอ้ฮะ มีคนหนึ่งตั้งกลุ่มนะ คนลุง รวมคนคนเกลียดลุงอะ <laughs> อันนั้นก็ตลกมากเลย เมื่อวานซืนเข้ามาในช่องแอดย่านะคะ ไลฟ์สดอยู่ บล็อกมันไปแล้ว เดี๋ยวนี้เราเป็นช่องใหม่มันเข้าเราได้ อันช่องเดิมๆบล็อกมันทุกตัว แต่มันก็เปิดช่องใหม่อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ ไอ้ตัวนั้น นี่เก็บผักแว่น เยอะมากเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ